แก้คุณไสยกาฬสินธุ์ ใบหน้าหมองคล้ำดำ ไม่มีสง่าราศีมีแต่ราคีอยู่ในตัวไอสัตว์ เมียมันอยู่ไหนมาด้วยไหม
มาด้วยครับ
เมียอยู่ไหนยกมือที่เมียมัน มึงเตรียมถ่ายวิดีโอไว้ เดี๋ยวรอก่อนแล้วกันรอมีอาการก่อน เมื่อนอกใจเมียมึงไหม
ไม่
ไม่เคยหรือ
ก็
ไม่รู้ มึงต้องยอมรับกูมาตรงนี้
เคยมีอยู่ครับ
เคยมี
ครับ
นานยัง
นานแล้วครับ
กี่เดือนมาแล้ว
หลายปีแล้วครับ
กี่ปี
4-5 ปีแล้วครับ
จริงนะ
ครับ
แล้วก็ไม่เคยเลย
ครับ
ตั้งแต่ 4-5 ปีมานี้ไม่เคยไปเด้าใครเลย
ครับ
เด้าเมียคนเดียว
ครับ
อย่าโกหกนะไอสัตว์
ครับ
มีเจ้าครับไอสัตว์ไม่ใช่แล้ว ไอ้เหี้ย เมียแม่งมองตาเลยสัตว์ปล่อยให้ตายก่อนมั้ง ขายอะไร
ขายพวกสินค้ารถเล่พวกรถเล่มาครับ
อ๋อมึงเคยมาหากูมาแล้วเนี่ย
ครับเคยมาสักมา
อ๋อไอ้เหี้ยแก๊งนี้เลย
ครับ
กลับตาซะ อีติปิโสภควายมะราชาโนทเวสวโนมนังสุขังโตนะโมพุทธายะทเวสวโนจะโตมหาราชิกายักขะพันตาพัทธะภูริโตปีศาจ ปีศาจ ปีศาจ ปีศาจที่อยู่ในตัวในกายปีศาจ ปีศาจ ออกมา ออกมาไอ้ปีศาจออกมาออกมา ออกมาไอ้ปีศาจ ปีศาจ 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 ไอ้ปีศาจ ปีศาจไปไม่ไปมึง ปีศาจ ไปไม่ไปปีศาจ ปีศาจ ปีศาจ สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะโอมพระวีพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์พัดพาเอาพระยามนของกูให้ไปถูกไอ้สิ่งที่อยู่ในตัวอยู่ในกายนะ ปีศาจทักขะทาวุธังเวสุวรรณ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 วุธัง เวสุวรรณวุธังเวสุวรรณวุธังเวสุวรรณวุธังไป ร้องดังเลย ร้องดังอีก ดังอีก ให้นรกมันได้ยิน ดังอีก ดัง มีวิญญาณที่หลบหนีเยอะแยะมากมายณที่ศาลาแห่งนี้วิมานแห่งนี้มารับมันไปเอ้ย เอ้ย ไป ไป ดวงจิตของปีศาจสักขะทอวุธัง สักขะทอวุธังเวสะหุสะเวสะหุสะ สักขะทอวุธังสักขะทอไป จะไปไม่ไปไม่ต้องร้องไอ้เหี้ยกูไม่อยากตีหรอกไอ้สัตว์เสียแรงกู สักขะทอวุธัง สักขะทอวุธังหลุดไป ออกไปหมดนะ ไป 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 ไปเลย ไป ไปปีศาจ ปีศาจ ไปหมด ตอนอยู่ในเนื้อในหนังในกระดูกนะเวสะภุสะเอาลุกไอ้เหี้ย แหมมึง ไม่เคยนอกใจเมียแน่นะ ไม่เคยเที่ยวสาวๆกลางคืนแน่นะ
ไม่ครับ
นะ
ไม่ครับ
โอเคคนดี มาครับเคยทำเอาน้ำมากินไอ้แก๊งนี้นี่โดนบ่อยนะเหี้ยไม่ไอ้นู่นก็โดนไอ้นี่ก็โดนนะแก๊งมึงเนี่ย แก๊งมึงนี่สึ่งไปทั่วเลยไหม
ครับ ไปทั่วราชอาณาจักรครับ
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยวันนั้นไอ้สองตัวนั้นเนี่ยนี่มึงโดนด้วยเหรอ คิวต่อไปเบอร์ไอคิวเท่าไหร่นะเนี่ย เอามา คิวสั่งมา โชคดี อะไรนะ ได้ ก็เอาจนกว่า168แล้วกัน ก็เอาจนกว่าจะจบ168อ่ะแล้วก็เพิ่มให้ด้วยเป็นเท่าไหร่เนี่ย จะได้เห็น